หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า สิบหก และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online สาม ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online สาม part ที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ครับเราจะมาเปิดกล่อง สิบ wc แบบเขาเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มไอเทม กล่องสุ่มการ์ดนักเตะ สิบ wc กันนะครับ มาเปิดกันแบบสัก ห้ากล่องแบบขำๆนะครับ โอเค อย่าเสียเวลาเลยครับ เราไปดูไอเทมกันดีกว่าครับ นี่ครับ กล่อง Premium สิบ wc นะครับ ข้างในจะสุ่ม หนึ่งชิ้น มีไอเทมดังนี้ครับ top สามร้อย top สองร้อย top หนึ่งร้อย top ห้าสิบ top สามสิบ top สาม top หนึ่ง และ top หนึ่งบวกห้า ปี สิบ wc นะครับ โอเค กล่องละ สองพัน cash เราจะมาเปิดกันแบบขำๆนะครับ ประมาณ ห้ากล่องละกัน เป็น limited ด้วยนะครับ กล่องนี้ เฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด นะครับ ซื้อมาเลย เรียบร้อยแล้วครับ ห้ากล่อง โอเค ไปดูไอเทมกันดีกว่าครับ มาแล้วครับ ห้ากล่อง มา มาดูกันครับว่าจะได้ top อะไรบ้าง ห้ากล่อง เปิดทั้งหมดครับ ไปเลย มากล่องแรก กล่องแรก top สามร้อยนะครับ โอ้โห มา top สองร้อยนะครับ ก็โอเคอยู่ว่าอะ top หนึ่งร้อยครับ จัดว่าได้ลุ้นนะครับ top หนึ่งร้อยเนี่ย top ห้าสิบก็มาครับ ไม่ธรรมดานะครับกล่องนี้นะ top หนึ่งร้อยครับ โอ้โห จัดว่าแจ่มอยู่นะครับ มี top ห้าสิบมาด้วย โอเค เดี๋ยวขอประเดิมด้วย top สามร้อยก่อนละกันนะครับ เทปที่แล้ว คลิปที่แล้วนะครับ มีคนบอกว่าพี่ไม่เอากอนซาโล Higuain เข้ามานะครับ ก็ต้องขอสารภาพนะครับว่าผมลืมนะครับ ลืมดูไปเลยว่า Higuain น่ะ มันแพงนะ แต่ว่าเราลืมเอาเข้ามาเพราะว่ามันเป็นราคา bug อยู่ใช่ไหมล่ะตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้คาดว่าราคากำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม แล้วตอนนี้นะ Higuain นะ โอเค แต่ตอนนี้ราคานักเตะ สิบ wc ถือว่าค่อนข้างตกมากๆเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวราคามันก็ขึ้นครับ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นมาเยอะเนาะ อ่ะ โอเคครับ top สามร้อย สิบ wc กดเลยครับ หนึ่งหมื่น <laughs> ใครวะ โทเนลนะฮะ มาจาก Sporting Lisbon เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ กากมาก มา top สองร้อยครับ ขอหลักล้านขึ้นกูว่าพอใจแล้วนะ มา top สองร้อยครับ กดครับ หมื่นเจ็ดนะครับ กาเนโล ไอ้ซ่า <laughs> มา top หนึ่งร้อย สองใบ เปิดอย่างต่อเนื่องเลยครับ สองใบ กดเลยครับ มาหนึ่งล้านครับเตียโกซิลบาหนึ่งล้านครับดาบิดซิลบา โอ้โห มาแล้วครับความหวังสุดท้ายของเราครับ top ห้าสิบ สิบ wc หนึ่งใบเท่านั้น ขอสิบล้านละกันไม่ขอมาก ขอแค่แสงทองกูพอใจแล้ว มา top ห้าสิบ ไม่หวังมาก ขอแค่แสงทองนะ จี เอ็ม นะ มีหลายคนนะครับบอกว่าเบื่อเพลงบาลาดาของกุสตาโวลีมาแล้วนะครับ งั้น เอาเพลงใหม่มาก็ได้ครับผม ผมมีเพลงใหม่อยากจะนำเสนอทุกท่านให้ได้ฟังกันนะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง music
Eu já lavei o meu carro, regulei o som.
top ห้าสิบครับ
Já tá tudo preparado, vem que eu
ขอสิบล้านขึ้น คงจะไม่เยอะเกินไป ถ้าให้ดีขออังเดรสอินเนสตา
Faça a festa,
เลยละ กัน <laughs> โอเค
me liga mais tarde, eu adorava nessa gata.
นับ สามครับ
Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar,
หนึ่ง
pular até o sol raiar.
สอง
Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar,
สาม กดตุ่มดาวครับ กดเลยครับ
pular, que hoje vai rolar o tchê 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 tchê
สิบเอ็ดล้านครับผ ม โอ้โห
tchê tchê.
ขอแสงทองได้แสงทองจริงๆนะครับ เดิร์ดเขาครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่แสงทองด้วยนะครับ ไอ้เดิร์ดเขาเนี่ยแหม ขอแสงทองก็แสงทองเป๊ะเลยนะครับ จี เอ็ม แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้มา สิบเอ็ด ล้านนะครับ รวมกับดาบิดซิลบา และก็เตียโกซิลบา สอง ล้านก็ประมาณ ประมาณ สิบสาม ล้านก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ไม่น่าเกลียดครับ ไม่น่าเกลียด โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ มาเปิดการ์ดกันแบบขำๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กดกันเลย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
It's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones, and you jerk it out.